ก่อนที่เราจะ ฝึกปฏิบัติ ก็ให้สมาทาน การปฏิบัติ ให้ว่าตาม ข้าพเจ้า ระลึกถึง คุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้า รวมลงเป็นสมาธิ พุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธธัมโมสังโฆ พุทโธพุทโธพุทโธ นั่งขัดสมาธิ ให้นึกพุทโธพุทโธอยู่ในใจ นึกพุทโธไว้ ให้นึกอยู่ในหัวใจของเราเนี่ย ให้คอยดู ให้นึกพุทโธพุทโธอยู่ที่หัวใจ ไม่ให้คิดไปเรื่องอื่นสิ่งอื่น อารมณ์ต่างๆเราไม่ส่งใจตาม เราตั้งสติ นึกพุทโธพุทโธไว้ในใจเท่านั้น เมื่อเราทำได้อย่างนี้ จิตของเราก็ย่อมสงบ มีอารมณ์เป็นหนึ่งเดียว ไม่คิดฟุ้งซ่านในเรื่องต่างๆนิวรณ์ทั้งห้าก็ดับไป มีกามฉันทะเป็นต้น ความคิดนึกในเรื่องกาม ก็ให้ละไป ไม่ให้ใส่ใจความคิดอื่นๆ ไม่ว่าเรื่องใดๆทั้งสิ้น เราไม่ส่งใจตาม คันตามเนื้อตามตัวก็ไม่ส่งใจตาม เป็นอะไรอะไรก็ไม่ส่งใจตาม ให้มีจิตตั้งต่อพุทโธพุทโธไว้ตลอดไป ใจของเราถ้ามีพุทโธอยู่ภายในแล้ว ย่อมเห็นความสงบและเห็นความสุขที่เกิดขึ้น กิเลสทั้งหลายก็ดับไป ไม่สามารถที่จะทำอะไรให้เราได้ เขาเรียกว่าเข้าถึงธรรมของพระพุทธเจ้า สูงสุดคือพระอรหันต์ พระอรหันต์ไม่มีโกรธ ไม่มีโลภ ไม่มีหลง โกรธก็ไม่มีโลภก็ไม่มีหลงก็ไม่มี จิตใจเราสว่างไสว เยือกเย็นอยู่ภายใน ไม่คิดนึกฟุ้งซ่านไปตามอารมณ์ต่างๆ ตั้งใจคอยเฝ้าดูอย่างนั้นแหละ จะนานกี่ชั่วโมงก็ไม่เป็นไร เรารักษาพุทโธในใจได้นานที่สุดยิ่งดี เราอยู่ที่ไหนเราก็นึกพุทโธพุทโธไว้ ไม่มีใครรู้หรอกว่าเรานึกอะไรคิดอะไร แต่เรารู้ใจของเราว่าตอนนี้ใจของเราอยู่กับพุทโธไหม หรือใจของเราฟุ้งซ่านไปในอารมณ์ต่างๆ ไม่มีความสงบเกิดขึ้น อันนี้เพราะเราเผลอ เราลืมพุทโธ พอนึกพุทโธปุ๊บ มันก็สงบปั๊บทันที แต่มันไม่อยู่เพียงเท่านั้น นั่งไปก็ปวดแข้งปวดขานั่นนี่ อันนี้เป็นเรื่องธรรมดา เรามีขาเราก็ต้องปวดขา งูไม่มีขา มันก็ไม่ต้องปวดขา คนเรามีขา มันก็ต้องปวดขาเป็นธรรมดา ให้คอยเฝ้าสังเกต พุทโธพุทโธไว้ในใจ พุทโธก็คือคุณของพระพุทธเจ้าเอง หมายถึงพระพุทธเจ้าเอง พุทโธเนี่ย พระพุทธเจ้าสอนภาษาวกไว้เรียกว่าอนุสติ10มีพุทโธพุทโธ แล้วก็อานาปานัสติ มีทั้งหมด10อย่าง แต่เราไม่เอาทั้งหมด เอาแค่อย่างเดียว คือนึกพุทโธพุทโธในใจเท่านั้น ให้ใจของเราตั้งอยู่กับพุทโธตลอดไป ไม่ว่าเวลาไหนก็ตาม เดินไปนึกพุทโธก็ได้ นั่งอยู่ก็นึกพุทโธได้ ยืนอยู่ก็นึกพุทโธได้ นอนอยู่ถ้ายังไม่หลับก็นึกพุทโธได้ หลับสบาย ตื่นขึ้นก็สบาย เพราะอะไรเพราะเรามีพุทโธอยู่ในใจ เพราะฉะนั้นการที่นึกพุทโธพุทโธนี้ เป็นวิธีเบื้องต้น สำหรับผู้มาปฏิบัติที่ไม่สามารถจับอารมณ์กรรมฐานได้ เราต้องแก้ไข ให้ใจของเราอยู่กับบทบริกรรมพุทโธพุทโธ ไม่ฟุ้งซ่านไม่คิด พูดที่วุ่นวายตามเรื่องต่างๆทางบ้านทางครอบครัวนั่นนี่ เราไม่ต้องเป็นห่วง เราห่วงแต่ใจของเราพุทโธไหม ถ้าใจของเราอยู่กับพุทโธมีอารมณ์เป็นหนึ่งเดียว นาน เราได้สมาธิแล้ว ถ้าเราทำอย่างนี้ได้ตลอดไป ทำอะไรอยู่ก็มีสติคอยเฝ้ารู้เห็นการเข้าออกของลม ที่มีพุทโธพุทโธอยู่อย่างนี้ก็ได้ เราสามารถกำหนดรู้ใจของเรา ได้ด้วยบริกรรมพุทโธพุทโธ ไม่ใช่นึกเฉยๆ เราหมายถึง การไม่ส่งใจไปสู่อารมณ์อื่น อารมณ์ต่างๆเราไม่ส่งใจตาม เราคอยรู้คอยเห็นคอย สังเกตเห็นพุทโธพุทโธอยู่ ตลอด ถ้าเรานึกพุทโธพุทโธอยู่ตลอด จิตเราก็ต้องสงบเพราะเราไม่คิดเรื่องอื่น ถ้ายังไงก็ตาม ถ้าเรานึกพุทโธพุทโธจิตก็ยังไม่อยู่ เดินก็ไม่อยู่ นั่งก็ไม่อยู่ ยืนก็ไม่อยู่ นอนก็ไม่อยู่อีก ก็นอนเสีย อย่าพามันทำ พรุ่งนี้เอาใหม่ พรุ่งนี้เอาหนักกว่าเก่า ยืนก็ให้มันยืน เดินก็ให้มันเดิน นั่งก็ให้มันนั่งนอนก็ให้รู้ว่าเรานอน แต่ยังไม่หลับนะถ้าหลับแล้วไม่รู้เรื่องหรอก จิตเข้าภวังค์แล้วนิทาลมแล้ว ไม่ต้องกลัวผี ไม่ต้องกลัวผีกลัวสางนั่นนี่ นอนอยู่กุฏิคนละห้องละห้อง ห้องของใครของมัน จิตใจก็ คิดกลัวผี ไม่ต้องกลัวผี มีเด็กคนหนึ่ง พ่อแม่พาไปหาฟืน เขาจอด รถไว้ข้างนอก จอดเกียร์ไว้ข้างนอก ลูกเขาได้รับการอบรมให้นึกพุทโธ มันไปเล่นสกามันไปเล่นอะไรต่างๆมันก็นึกพุทโธ พอมันนึกพุทโธ มันก็ชนะทุกครั้ง คราวนี้พ่อไปหาฟืน ก็เอาลูกไปด้วย เนี่ย พอดีใกล้ค่ำ ทำยังไงล่ะวะนี้ ประตูเมืองเขาปิดล่ะ ส่วนลูกอยู่กับเกวียนข้างนอกวัง พ่อไปตามวัวตามควาย ที่เข้าไป ในเมืองราชคฤห์ ลูกก็ออกมาไม่ได้พ่อก็ออกมาไม่ได้เข้าไปหากันไม่ได้เพราะประตูเมืองเขาปิดแล้ว ตกกลางคืนมา พ่อก็มาไม่ได้ก็นอนอยู่ข้างในกับวัว ออกไม่ได้ ลูกก็ นอนหลับไปเลย ตกกลางคืน ผีก็ มีสองตัว ตัวหนึ่งเป็น ผีสัมมาทิฏฐิ ผีเห็นถูก อีกผีตัวหนึ่งเป็นผีเป็นมิจฉาทิฏฐิ พอไปเห็นเด็กก็นอนอยู่ ผีตัวที่เป็นมิจฉาทิฏฐินั่น ผีออกจับมากิน พอจับขาเด็กปุ๊บผีสัมมาทิฏฐิว่าอย่าทำอย่าทำ เด็กลุกขึ้นเลย พุทโธพุทโธพุทโธเลยเด็กอะ ผีสัมมาทิฏฐิโอ้เด็กคนนี้เป็นคนดี ผีตัวที่ไม่ดีแล้วก็ เข้าไปในวัง เอาอาหารของพระราชาเนี่ย มาให้กิน เด็กก็นอนอยู่ เหมือนพ่อเหมือนแม่คอยเฝ้าดู พอนึกพุทโธพุทโธได้ คอยเฝ้าดู คอยรักษา ทำตัวเหมือนเป็นพ่อเป็นแม่อยู่กับเด็กนั้น จนพระอาทิตย์ สว่าง พ่อจึงได้ออกจาก ในเมืองราชคฤห์ พอออกมาก็มาเห็นลูก เขาหาทองคำถาดทองคำให้พระเจ้าแผ่นดิน หาถาดทองคำ ถาดทองคำก็ถาดที่ของพระเจ้าแผ่นดินนั่นเอง ผีมิจฉาทิฏฐิมันก็เลยไป เขียนไว้ว่า เอามาจากในวัง เขาก็ตรวจในวังตรวจหมดทุกส่วนทุกที่เลย ไม่มีพานทองคำของพระราชา ตรวจนอกเมืองมาตรวจมาก็มาเจออยู่ที่เกวียน พ่อเขาก็บอกว่าไม่ได้ไปลักมา ผมนอนอยู่ในเมืองลูกผมอยู่ข้างนอก พอเขาหาไม่เห็นในเมืองเขาก็มาดูนอกเมืองเขามาเจออยู่ที่เกวียนของ คนหาฟืนนั้น เขาก็หาดูหาดูหาดู ค้นดูที่นั่นที่นี่ก็มาเจออยู่ที่เกวียน ของคน หาฟืนนั่นแหละ ทีนี้ก็ เขาก็จับ คนนั้นน่ะ เอาเข้าไป ในวัง หาว่าเป็นขโมย จะเอาโทษไป จะลงโทษ พระราชาเห็นแล้วก็บอกว่าผีเป็นผู้มาลักเอาไป พระราชาเท่านั้นอ่านออกคนอื่นอ่านไม่ออก พอดูปั๊บ จับดูก็เห็นตัวหนังสือ บอกว่า ผีเอามาให้ เด็กกิน ต่อมาก็ ผีก็ไม่เบียดเบียนอีก พอนึกพุทโธพุทโธอย่างเดียว นึกเป็นนิสัยเลยนะ นอนหลับอยู่ ก็หลับไป ตื่นขึ้นปุ๊บนึกพุทโธทันที อันนี้ไม่ได้พูดให้กลัวผีนะ ผีเข้ามาไม่ได้ อาตมาแผ่เมตตาไปหมดแล้ว ให้นอนหลับสบาย อย่าคิดว่าผี ผีไม่มีผีเข้ามาไม่ได้ คนที่กลัวก็หายซะ หายกลัวซะกลัวผีนั่น อยู่คนเดียวไม่ต้องคุยกัน กุฏิร้อยกว่าหลังนี่ สามารถอยู่ได้ทุกหลัง แบ่งเขตเป็นผู้หญิงเขตผู้ชาย เขตพระเขตโรงครัวโรงอาหาร เขาทำเอง มีคนช่วย 2-3 คน เขาเป็นคนทำให้เราอยู่สบาย ไม่ให้ลำบาก ให้เราตั้งหน้าตั้งตา บำเพ็ญคุณงามความดี อย่างเป็นอิสระ อย่างดียิ่ง เราฟังธรรมไปปฏิบัติธรรมไป นึกพุทโธพุทโธไป ใจเราก็สบายขึ้น สว่างไสวขึ้น มีความสงบมากขึ้น ตั้งใจทำความเพียรไม่ท้อถอยเลย ไม่คิดเรื่องอื่น ไม่นึกเรื่องอื่น นึกแต่พุทโธเท่านั้น ผีก็กลัว ไม่ใช่ธรรมดาถ้าเรานึกพุทโธไว้ในใจ ตายแล้วก็ไปสู่สวรรค์ด้วยแต่นึกพุทโธพุทโธในใจ จิตสงบหนักแน่นมั่นคงละความยึดความถือได้ ไปพระนิพพานเลย ไม่ว่าสวรรค์หรอก แต่ขณะนี้เราปฏิบัติอยู่นี่ คนที่ภาวนาเป็นก็มีคนที่ภาวนายังไม่เป็นก็มี ก็ให้ตั้งใจปฏิบัติ ให้ตั้งใจพิจารณา ให้ดูใจของเราให้เห็น ให้เห็นอยู่กับสติพุทโธพุทโธ ใจเราก็จะสงบสงัด ชุ่มเย็นเป็นสุข ไม่เดือดร้อนไม่คิดกังวลเรื่องของใครทั้งสิ้น เราทิ้งมาแล้วบ้านเรือน เราอย่าไปคิดถึงมัน ให้คิดแต่ว่าเราจะมาบำเพ็ญคุณงามความดีเพื่อ หนึ่งเพื่อความสุขในปัจจุบัน สองให้ความสุขในภายภาคหน้าเป็นเทพเทวดาอินทร์พรหม สาม ให้หลุดพ้นจากกองทุกข์มีจิตเป็นสมาธิ ให้หลุดพ้นจากกองทุกข์ ให้มีใจตั้งเที่ยงตั้งมั่น อยู่กับบทบริกรรมหรือว่าธรรมปฏิบัติทั้งหลาย ผู้นั้นย่อมเข้าถึง ความสิ้นความอาสวะกิเลส คือกิเลสที่ ฝังอยู่ในใจเราคือความโลภความโกรธความหลงอยู่ในใจเรา เราชำระออกไปได้ มันก็หมดทุกข์เท่านั้นเอง เรามาปฏิบัตินี่ เราต้องการหนีจากความทุกข์ เราต้องการให้จิตของเราถึงคุณธรรมมรรคผลนิพพาน ย่อมทำได้ ในโอกาสนี้ย่อมทำได้ทุกคน เป็นโอกาสของเราแล้ว ให้ตั้งใจปฏิบัติอย่าท้อถอย อย่าหมดกำลังใจในการต่อสู้เพื่อฝ่าฟันอุปสรรค คือความเหนื่อยความเมื่อยความหิวความกระหาย อะไรต่างๆเหล่านี้ เราจะพอทนอยู่ได้ ก็ให้ตั้งใจปฏิบัติเรื่อยๆอย่าถอย ถ้าปฏิบัติยังไงยังไงมันก็ ไม่ได้ก็ให้นอน ให้นอนซะ ตื่นขึ้นจากนอน นั่งสมาธิต่อเลย อย่างนี้ก็เรียกว่าทำถูกต้องเหมือนกัน คือมันง่วงนอนเนี่ยมันก็เป็นนิวรณ์เป็นสิ่งที่กั้นกลางไม่ให้ได้บรรลุ พระโมคคัลลา บวชแล้ว เดินจงกรม เดินจงกรมไปเดินจงกรมมาโอ้ยเหนื่อยเมื่อยเหลือเกิน จะทำยังไงเนาะ7 วันมาแล้วยังไม่ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์เลยเป็นพระโสดาบันอยู่ ทำยังไงถึงจะได้เป็นพระอรหันต์ ทำยังไงอยู่มันง่วงหมดตลอดเลย เหนื่อยเมื่อยไปตามเนื้อตามตัว โอ้ยทำไงดีแบบนี้ วิธีที่หนึ่ง ให้ล้างหน้า ล้างหน้าด้วยน้ำ มีทั้งหมด8 อย่าง 8 อย่างนี้ มีนอนหลับอันหนึ่ง ถ้าทำอะไรอะไรตามวิธีต่างๆที่พระพุทธเจ้าสอนไว้ ก็ยังไปไม่ไหว พระพุทธเจ้าก็ทรงอนุญาตให้นอน พอนอนตื่นขึ้น ภาวนาต่อ ผลที่สุด พระโมคคัลลานะ ก็ได้บรรลุเป็นพระอรหันต์ในวันที่8ต่อสู้กับความง่วงเหงาหาวนอน หลายแม้เรากิเลสเลย มันพาเราไปชั่วเราพาเราไปต่ำ ในที่สุดพระโมคคัลลานะก็ได้สำเร็จเป็นพระอรหันต์ เราทำอยู่เราก็แก้นิวรณ์ คือความง่วงเหงาหาวนอน มีทั้งหมด8 อย่าง เอาเฉพาะว่าง่วงนอนนี่แหละ แก้ไขให้มัน ได้ผลดี ให้พยายาม อะไรอะไรจะเกิดขึ้นก็ให้มันเกิดขึ้น เราสู้อย่าถอย อย่าคิดว่าโอ้ผีมาแล้ว จิ้งจกตุ๊กแกมันร้องก็ยังนึกว่าผี ถ้ามีผีพระก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน แต่นี่ไม่มีผี มันไม่มีผีรบกวนในวัดได้ คอยตั้งใจปฏิบัติ นึกพุทโธให้ประจำ อย่าคิดนึกเรื่องอื่น ในอิริยาบถทั้งสี่ ยืนเดินนั่งนอน ให้มันมีพุทโธอยู่ตลอด ต่อไปมันจะละเอียดขึ้นไป ฟังธรรมละเอียดไป จิตก็จะสงบหนักแน่นมั่นคง มีอารมณ์เดียว ไม่คิดนึกฟุ้งซ่านในเรื่องต่างๆ ในที่สุดก็ สามารถวางขันธ์นี้ได้ สำเร็จเป็นพระอรหันต์ก็ได้แล